สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำบราวนี่หน้ากรอบหรือ crispy brownie กันนะคะ พอทำแล้วจะได้บราวนี่หน้ากรอบๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนผสมที่ใช้นะคะ จะใช้ดาร์กช็อกโกแลต เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จำนวน แปดสิบ กรัมค่ะ เนยจืดนะคะ แปดสิบ กรัม แล้วเราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ที่ หกร้อย วัตต์ แค่ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ เราจะคนส่วนผสม ระหว่างตัวดาร์กช็อกโกแลตกับเนยที่ละลายนะคะ ให้เข้ากันค่ะ ค่อยๆคนนะคะ ขั้นตอนนี้พอคนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดส่วนผสมเริ่มจะเข้ากันแล้วเนี่ย ช็อกโกแลตจะมีความมันเงาขึ้นนะคะ พอเสร็จแล้วค่ะ เราจะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนให้เย็นนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามสิบห้า กรัมนะคะ ผงโกโก้ สิบห้า กรัม และก็เกลือป่น หนึ่งส่วนแปด ช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็จะพักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเรามาตีเมอแรงกันค่ะ โดยใช้ไข่ขาว สอง ฟองนะคะ ใช้มิกเซอร์ช่วยในการตีนะคะ ยุ้ยใช้ speed อยู่ที่ สอง หรือ สาม นะคะ พอตีเสร็จปุ๊บนะคะ เริ่มขึ้นฟองนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายแบบป่นนะคะ ลงไป ใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อย กรัมด้วยกันค่ะ แต่ว่าเราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลนะคะ ทีละน้อยนะคะ จนหมดนะคะ แบ่งใส่ประมาณสัก สามถึงห้า ครั้งนะคะ การที่เราเลือกใช้น้ำตาลทรายแบบป่นนะคะ จะทำให้เวลาที่เราตีเมอแรงเนี่ย ตัวน้ำตาลเนี่ยจะละลายได้ง่ายนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้น้ำตาลแบบป่นเนี่ย เราสามารถนำน้ำตาลทรายนะคะ ไปเข้าเครื่องปั่นนะคะ ปั่นให้ละเอียดเนี่ย ก็จะได้เกล็ดหรือผงที่ละเอียดขึ้นสามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ พอเราตีไปเรื่อยๆค่ะ ตัวไข่ขาวที่ตีกับตัวน้ำตาลเนี่ยจะค่อยๆขึ้นฟูนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะมีความมันเงาขึ้นนะคะ เราจะตีจนเมอแรงนะคะ ตั้งยอดแข็ง สังเกตได้จากเวลาที่เราหยุดตีนะคะ ตัวยอดนะคะ ของตัวเมอแรงเนี่ยจะตั้งยอดขึ้นนะคะ แข็ง แต่ว่าตัวปลายยอดน่ะจะมีความโค้งอยู่นิดๆนะคะ แบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วค่ะ พอตีเมอแรงจนตั้งยอดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไข่แดงจำนวนสองฟองค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ทีละหนึ่งฟองนะคะ หลังจากใส่ไข่แดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่กลิ่นวานิลานะคะ จำนวน หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาด้วยกันค่ะ ผสมให้เข้ากันนะคะ โดยใช้มิกเซอร์เหมือนเดิมค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตที่เราพักไว้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะใช้ตัวตะกร้อมือนะคะ ช่วยในการคนส่วนผสมด้านข้างนะคะ ที่ติดขอบๆอยู่ให้เข้ากันได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะร่อนแป้งสาลีผงโกโก้แล้วก็เกลือป่นเข้าไปในส่วนผสมนะคะ ค่อยๆร่อนแล้วก็จะผสมส่วนผสมเนี่ยให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เราจะใช้วิธีค่อยๆคน ค่อยๆตะล่อมตะล่อมคนไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมเข้ากันดี เราจะใช้พายหรืออุปกรณ์ที่เราถนัดนะคะ ดูด้านข้างนะคะ แล้วก็ดูด้านก้นอ่างผสมนะคะ ว่าส่วนผสมที่เราร่อนลงไปเนี่ยเข้ากันได้ดีกับตัวเนื้อผสมแล้วหรือยังนะคะ เราก็จะคนต่ออีกรอบนึงนะคะ ด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านก้นนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันดี พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเท ลงพิมพ์นะคะ ซึ่งสัดส่วนที่ทำในวันนี้เนี่ยสามารถใช้พิมพ์ได้ประมาณหนึ่งปอนด์นะคะ พอเทลงพิมพ์แล้วเนี่ยเราก็ ตกแต่งด้านหน้านะคะ ให้เรียบนะคะ แล้วก็เคาะ สัก สองสาม ครั้งนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเข้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เราจะวอร์มเตาก่อนประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ อุณหภูมิที่ใช้เนี่ยจะใช้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา นาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ ตอนช่วงแรกเนี่ยเราจะตั้งสัก ยี่สิบ นาทีก่อนก็ได้ เราค่อยดูเนื้อนะคะว่าสุกหรือยังนะคะ แล้วก็ค่อยเพิ่มเวลา พอเสร็จแล้วเรานำมาพักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยแบ่งเป็นชิ้นๆค่ะ ยุ้ยใช้เวลาอบทั้งหมด สามสิบ นาทีด้วยกันค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อที่ได้นะคะ จะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างนิ่มนะคะ ไม่ได้มีความหนึบมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้เนื้อที่มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็หนึบนิดนึงก็สามารถลดเวลาอบลงได้ค่ะ พออบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้บราวนี่หน้ากรอบนะคะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ